มันเกิดอะไรขึ้นที่พี่พายบอกว่านะ อ่ามันเกิดอะไรขึ้นอ่ะด้านนี้เสร็จแล้วลองด้านใหม่ลองอีกด้านหนึ่ง
อะไรก็ได้เลย
อ่ะลอง
เออ เฮ้ยเนาะ นักเรียนใช้ผ้าก็ได้ลูก
มันเป็นยังไงมันเป็นยังไง ได้แล้วใช่ไหมเออ
โอ้ย เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ว่าคนนึงทำคนนึงทำสิ
อะไร
นานๆเลยนะ ไม่ได้อะมันต้องถูกผมคนนี้
อ๋อ อ่าถูดิอ่าถูถูถูสิ
อันนั้นไอ้ ไม่ได้แล้ว ทำไมมัน
อ่ะกลุ่มนี้หันหน้ามาหน่อยกลุ่มนี้หันหน้ามาหน่อยค่ะ หนึ่งสองสาม